เพราะตอนนี้
Hey sir, I'm very good. Hey sir, I'm very good. Hey sir, I'm very good. I'm very.
พอไปเล่นยัง
Hey ไปที่ไหน I'm very good.
เอ้า
Hey sir.
หนูไม่รู้เหรอเนี่ย โอเค โอเค ไม่บอก ไม่บอก
Hey sir.
เสียงหลง แม่เสียงหลงไม่บอก อ่ะเซอร์ไพรส์อีกแล้ววันนี้
เลี้ยงดูเราไปไหน
เฮ้ย ห้ามบอกนะ ห้ามบอกพี่จินนี่เซอร์ไพรส์พี่จิน อ้าวเรนนี่ก็ไม่รู้เหรอ
เลี้ยงดู
มั่ว อ้าว รู้ รู้
ทำไมจิน
มานี่ดิ รู้ว่าอะไร มานี่
เรนนี่กระซิบบอก
มานี่ มานี่
เรนนี่รู้ได้ไง
เราจะไปไหน
เราจะไปที่ที่มีเป็นสีเขียวแล้วก็ที่ขี่จักรยานที่เราเคยวิ่งอ่ะที่เราเคยวิ่ง
รู้ครึ่งหนึ่ง
เล่นอยู่ครึ่งนึงเหรอทำไมอ่ะ
ฮะ เออ รู้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ ครับ เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่เขาตื่นเต้น เขาไม่เคยไป
เอ้ยวันนี้เราตื่นเต้นไหมเนี่ยจะไปเที่ยว
เราตื่นเต้นมากเลยดูหน้าเราดิ พ่ออยากนอน
ตอนน่ะเครียดเหรอ
พ่อไม่เครียด พ่ออยากนอน
หน้าอย่างนี้ทุกวันเลย
จิน โอ้ยวันนี้ฝนจะตกแล้วอ่ะ เรนนี่ ถ้าฝนตกเรนนี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็เรียกตัวเอง
Little read a story.
อ๋อ read story เหรอ วันนี้เด็กๆไม่รู้
วันนี้คิดสุดๆ
เด็กๆไม่รู้ว่าเราจะไปไหน เพราะเราก็เพิ่งรู้เมื่อคืนตอนดึกๆเราเพิ่งคิดได้
เราเพิ่งคิดได้
They wanna have fun. All children wanna have fun. I think I've been here with Prim.
What do you remember?
I remember the trees.
And bicycle?
No, the bicycles are not here when I when I come with Prim.
ใส่ปั่นไม่ได้เนี่ยจินฝนตก
รู้มาทำไมอ่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะตกไง ฝนตกมันก็ปั่นไม่ได้
แล้วก็ต้องกลับบ้านอีกเพราะฝนตก
ยังยังเราจะอยู่จนฝนไม่ตก
เรามีห้องของตัวเอง
อะไรนะ เรนนี่นึกว่ามาโรงแรมเหรอ ต้องไปอีก
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานแล้วขับเข้าไปข้างในนะครับ
จินจำได้ว่าจินเคยนัดกับฮิม
ที่นี่จินเคยมา
จินจำสะพานได้
โอเคลูก
Rennie, we don't bring the book.
But, but I need to bring it because I don't know where we're going.
Is that a map?
Yeah.
Are you excited?
แม่ดูเหรอ
I'm gonna go with Daddy and you and Nanao too.
แต่พี่จิน
Pitin has her own bike.
We are gonna go to the adventure. I come here before with him, and then we're gonna go to the rock and we're gonna throw sand.
Is that scary?
No, but it's like an adventure.
จิน นี่ของจิน เราจะติดกล้องไว้ที่จินนี่ตรงนี้ ให้จินเป็นคนถ่ายวิว
ฝนตก
เราเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว เอากระเป๋าเข้าไป
ฝนตกแอบแอบเข้าไปในรถก่อนเร็ว ลมมีก็กลางขี่ไม่ได้นะคะ
คลิปจบแล้วลูกฝนตก
ไม่จบแล้วอ่ะ
คลิปจบลูกแต่ยังกิจกรรมยังไม่จบ
นี่นี่
เราต้องรอฝนหยุดก่อนจิน โอเค
ยังไม่ชอบเลยฝนเนี่ย
พ่อก็ไม่ชอบเลย ผมบอกตุ๊กแต่เมื่อคืนตุ๊กบอกว่าอะไรรู้ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่จะเจออุปสรรคบ้าง แล้วจักรยานจินอยู่นอกด้วยเปียกหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยต้องนอนรออยู่ในรถ
เอาจักรยาน
พ่อเก็บไม่ทันไงมันจะเก็บจินอะไรนี่ในรถเนี่ย
ไม่พ่อไม่ได้เก็บจินกันเลย จินเข้าไปในรถเอง
เขาไม่พูดแล้ว
พี่เหว่งก็แย้งสิ
ไลฟ์ไปดีกว่า ตอนนี้เราติดฝนอยู่ที่คุ้งบางกะเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่รู้จะไปไหนครับ
เรา
ติดอยู่ในรถแนะนำกันมาได้นะครับ ว่าถ้าฝนตกแบบนี้เราจะทำยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ดี
ตอนนี้อยู่ไหนนะจักรยาน
มีคนบอกว่ากลับบ้านค่ะ
เราจะไม่กลับบ้านจีนเพราะสัญญาวันนี้เราจะเราจะกลับบ้านตอนค่ำๆเลย คุยเรื่องอะไรกันดีอะ
มีคนบอกให้ไปเกาะเกร็ด
ไปเกาะเกร็ดอีกเหรอโอ
ไป้บางปูไหมคะ
You want flashlight?
บางปูเคยไปแล้ว
Flashlight?
โดนนกนางนวลขี้ใส่หัวด้วย โอเคงั้นทุกคนเราไปก่อน เดี๋ยวเรา หารองเท้าแตะแป๊บนึงนะครับ
ไอ้
ไลฟ์เสร็จเมื่อกี้ถามผู้คนใน Facebook มีอยู่หลายคอมเมนต์นะครับ บอกให้เราไปเมืองโบราณไปนู่นไปนี่แต่เรามานั่ง search ดูแล้ว outdoor หมดเลย ดูสภาพครับตอนนี้ และนี่เป็นเวลาอีก ยี่สิบกว่านาทีที่เรายังอยู่ในรถสถานการณ์ค่อนข้างจะ ตึงเครียดมากๆ เครียดมากๆ เราก็เลยคิดกันว่า เราจะทำอะไรดีที่ไม่เปียกเพราะว่าเพิ่งหายป่วย เราก็จะกินข้าวกัน <laughs> แถวนี้แหละ แล้วถ้า
เวลามันได้พอดี
ถ้าฝนยังตกอยู่ เราจะ go home <laughs> เหว่ง go home ของจริงเลยครับ
ขึ้นรถแล้วยัง
ขึ้นแล้วพ่อลุยฝนไปเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราเราเหมือนจะไปไหนก็ไม่รู้
มั่วหมดเฮ้ยเขาเปิดหรือเปล่าวะนาว
ใช่อันนี้เหรอ
มันต้องใช่อยู่แล้วมันมีอันเดียว มีรถครับมีรถ น่าจะรอดนะครับ ร้านน่าจะเปิดแล้ว
น่าจะรอด
พี่เหว่งนี่มาดูนี่สวยมาก
อะไรอ่ะ
เหมือนสัมพานเลยตอนตุ๊กเด็กๆเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย
ดูเมนูอยู่เหรอคะ
เล่ามาทำไมอ่ะ
เขาอยากเอา นี่จะใส่รองเท้าแตะข้างหนึ่งรองเท้าคัชชูข้างหนึ่ง
เนี่ยลอง โอ้
แดงโซดา พี่เหว่งกำลังทำอะไรคะ หลอกล่ออะไรอยู่คะ
ถามจินว่าสวยไหม เราจะประมูลปลาคาร์ฟตัวนี้สู้กับคนอื่นดีไหม จินบอกว่าเอา
เข้ามาแล้ว
แม่ห้ามอยู่ โอเคไหมจินเดี๋ยวเราประมูลสู้เขานะ
เอาเงินไปซื้อเลโก้เหรอ
มีคนในนี้สู้กับพ่อหลายคนโอเค
ไม่ได้ค่ะที่แล้วก็ไม่ได้
เราพร้อมไหมลูกพร้อมไหมคะ
ไม่
พร้อมเปล่าตัวนี้ เอาตัวนี้เปล่า ตอบก่อนเอาเปล่า
แล้วพ่อกินเลย
จินจิน อย่าสนแม่ วันนี้ก็ฟังพ่อ เอาเปล่า เอาไหม อยากให้มาอยู่บ้านเราไหม
ไม่รู้
เลโก้ให้
คนละเรื่องกันนี่เงินพ่อ อยากให้มาอยู่บ้านเราเปล่าตอบ ถ้าอยากหูพยักหน้า
กับข้าวได้แล้วกับข้าวได้แล้ว
ถ้าอยากพยักหน้า อยากพยักหน้าไม่อยากส่ายหัว อยากหรือไม่อยาก เอาตามความคิดเรา อยากหรือไม่อยาก อยากใช่ไหมล่ะ รู้เลย มา จับมือทีทีท้าย เราสู้ไปพร้อมกันลูก สู้ไปพร้อมกัน
เราไม่ได้ เราไม่ซื้อแล้วปลาพี่หนึ่งไม่เอาเปลือง
อันนี้ละเมิดหรือเปล่า
ละเมิดอะไร
ละเมิดสิ
เลี้ยงทำให้
คนนี้ไม่สนใจอะไรเลย
มัน
ลิงลิงจะทำให้จินนี่แตก
เดี๋ยว ทำทำไมกลัวแพง
งั้นพี่เหม่งซื้อปลาคาร์ฟแล้วทำครัวเราไม่ห้ามกันโอเคเราไม่ละเมิดสิทธิ์โอเคจริง
โอเค
จินจับมือก่อน เราได้สิ่งที่เราต้องการครบแล้ว
นี่นี่เรากินกันเสร็จแล้วนะคะ แผนเราเป็นยังไงคะพี่
ตุ๊กจะวนไปขี่ให้เลย
ก็นายบอกว่าเรนนี่ใส่กระโปรงยาวมันจะมันมันจะขี่ไม่ถนัด
เรนนี่น่า
เดี๋ยวนี้นั่งลูกไม่ต้องขี่
นี่นั่งซ้อน
แล้วแล้วตอนนี้อิ่มด้วยขี่ยังไงก็ไม่รู้
ยิ้มแฉ่งเลยอะ กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ
I am not a dog. Hi.
เรนนี่อยู่ไหน
บ๊ายบาย
โหจินพูดถูกจริงด้วย
ว่า
จินบอกมันจะเป็นป่าต้นไม้ไปหมดเลยแล้วมัน very bumpy ขรุขระเต็มไปหมดเลย
ตรงไหนคือบ่อปลาลูก ที่ให้อาหารปลาอยู่ตรงไหน โอ้ย
โอ้ my god
จินอย่าเบรกกระทันหันดิลูก
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อชนไป
กระทันหันคืออะไรอ่ะ
อืมไปข้างหน้า เบรก
กระทันหันคืออะไรอ่ะ
จินนำไปเลย
พ่อให้อาหารปลาตรงนี้
ลูกไม่อยากให้อาหารปลา
เดี๋ยวรีบให้ดีกว่า
จีนเดี๋ยวโดนจับ
รีบให้รีบให้รีบให้ไม่มีอะไรปลาตะเพียน
มีอยู่นะ
ปีนไป
มันมีอะไรบ้างอะจิน ที่นี่มีอะไรบ้างคะ
มีต้นไม้ไง ตะกั่วตุ๊กดูดิ
โอ้ my
มันต้องมีอยู่แล้ว
ตะกั่วเต็มเลย
โอ้ย
ทีนี้ไม่ต้องกลัวเลย
กลัวอะไรลูกเราอยู่บนรถ กลัวพ่อเหนื่อยก็พอแล้ว
<laughs>
ตอนกลับอาจจะขับปั่นไม่ได้เนี่ย
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอก